www.spokedark.tv ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ กลับมาอยู่กับพาเพลินกับลุคแน่นอีกแล้ว แต่ว่าคราวนี้เนี่ยคะมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมถึงได้กลายมาเป็นสีตาที่อาจจะดูไม่ได้แตกต่างมากเป็นสีบรอนซ์แล้วก็เป็นสีปากที่เข้มๆ ซึ่งเราเชื่อว่าจริงๆ แล้วคุณอาจจะเคยเห็นเราทำไปบ้างแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเพิ่งมีของมาถึงมือเรานะคะ นั่นก็คือ Kylie Birthday Edition นั่นเองนะคะ ที่เป็น Liquid Lipstick Eyeliner แล้วก็เป็น Cream Shadow นะคะ เราใช้ 3 อย่างด้วยกัน แต่ว่า Cream Shadow เนี่ยใช้แค่สีเดียวนะคะ ขึ้นมาสร้างลุคทั้งหมดนี้ เอาเป็นว่าถ้า off the bat เลยก็คือตั้งแต่ได้ลองของเนี่ยนะคะ พูดเลยว่าสิ่งที่เราโอเคและ approve เนี่ย ก็คือตัว matte liquid lipstick ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าเราถูกกับ liquid lipstick ของ Kylie และจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือ cream shadow ค่ะ ตัว KYLINER เนี่ยมุมหมายว่าเฉยๆ แต่เดี๋ยวใช้แล้วออกมาเป็นยังไงนะคะ อยากให้เห็นกันบนหน้าเลยก็ไปดูในโมเมพาเพลินค่ะ primer กันมันนะคะ อันเดิมของเราค่ะ ในวันที่อยากจะแต่งหน้าแน่นนะคะ ก็ต้องใช้ primer ที่มันทำให้ makeup ติดอยู่กับเราได้นานที่สุดโดยเฉพาะผู้หญิงหน้ามันอย่างดันนะคะ Becca Ever-Matte Poreless Primer นะคะ โอเค ใช้ประมาณสักแค่นี้ วิธีการที่ทาง Becca เองเขาแนะนำนะคะ ก็คือให้ นี่แล้วก็ กดลงไปนะฮะ Foundation วันนี้ก็เดิมๆFit Me Matte Poreless นะคะ ใช้กับ BeautyBlender ค่ะ เหมือนเดิม คอนซีลเลอร์วันนี้นะคะ NARS Radiant Creamy Concealer 2 สีด้วยกัน Custard แล้วก็ Macadamia นะคะ Custard สำหรับใต้ตาแล้วก็ Macadamia สำหรับตรงอื่นนะ เพราะว่าเราอยากให้มันมีมิติมากขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยสำหรับเราสีคัสตาร์ดค่อนข้างสว่างขึ้น เมื่อก่อนเราใช้คัสตาร์ดกับ conceal สิวฝ้ากระรอยแผลเป็นต่างๆ ใช่ไหม แต่ว่าช่วงหลังที่หน้าเราแบบสีเข้มขึ้นนิดนึงอาจจะด้วยตากแดดหรือ tanning หรืออะไรก็ตามนะคะ มันก็เลยทำให้คัสตาร์ดเนี่ยค่อนข้างสว่าง contour กันสักนิดนึงนะคะ Anastasia Contour Cream สี Java นิดหน่อยพอ บริเวณขอบขอบไม่อยากลากเข้ามาลึกมาก อาจจะดูตกใจหน่อยนะตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเกลี่ยแล้วจะโอเคเองนะ เซตทุกสิ่งด้วย THREE ค่ะ แป้งฝุ่นจาก THREE นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเบคนิดนึง เพื่อให้หน้าแน่น หน้าทน เบคนิดนึงนะคะ ใต้ตาคืออยากให้มัน ค่อนข้างแบบ สว่างด้วย แล้วก็ เดี๋ยวถ้าใช้สีเข้มด้วยอะไรด้วยจะได้ ร่วงแล้วปัดทิ้งได้ง่ายๆ ก็รองเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเราแต่งตากันก่อน ใช้ Shadow Base ก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อให้ทุกอย่างมันอยู่ทนที่สุดนะคะ Shadow Insurance จาก Too Faced ก็เป็นอันที่เราเชื่อถือตลอดเวลาว่าจะช่วยให้ Eyeshadow เราติดทนนานได้มากยิ่งขึ้น ก็รอให้นางเซตตัวสักเล็กน้อยนะคะ ระหว่างนี้ไป contour หน้ารอเลยดีกว่ามา เพลินๆ Kevyn Aucoin Sculpting Powder นะคะ เดี๋ยวจะซ้ำในบริเวณที่เรา contour แบบครีมเอาไว้นะคะ ชัดขึ้นอีกนิดนึง สีตาวันนี้นะคะ เราจะใช้ palette นี้กันค่ะ Too Faced Chocolate Bar Palette นะคะ เราจะเริ่มด้วยคนนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ของจาก Kylie Collection กันนะคะ ที่เป็น Birthday Edition อาจจะ Limited นิดนึง แต่มีหลายคนอยากเห็นค่ะว่าใช้แล้วมันออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะลองทั้งครีม Eyeshadow ทั้ง KYLINER นะคะ ก็คือเป็น Eyeliner แบบครีม แล้วก็ตัว Liquid Lipstick นะคะ สีพิเศษที่ชื่อว่าสี Leo นะคะ ก็จะเป็นสีออกแบบ อย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองกันดู เริ่มจากการ ใช้ Too Faced ก่อน เพราะว่าวันนี้อยากให้หน้าตามันออกมาดูเป็นบรอนซ์ทอง สีหลักที่วันนี้จะเป็นนางเอกของเรื่องนะคะ ก็คือสี Copper เป็นครีมอายแชโดว์นะคะ ชื่อว่า Kylie Cream Eyeshadow สี Copper ซึ่งเขาบอกว่า 2 อันนี้มีส่วนประกอบของแบบทองจริงๆอยู่ในนี้ เริ่มด้วยคุณคนนี้ก่อนนะคะ Chocolate Bar สีที่จะใช้นะคะ อันแรกก็จะเป็นอันใหญ่นี้เลยก็คือ White Chocolate นะคะ จะใช้แปรงอันโตๆนะคะ ขึ้นมา เพื่อที่จะไฮไลท์ ใต้โหนกคิ้วก่อน จะลงแบบตั้งแต่ชั้นตาขึ้นไปจนถึงโหนกคิ้วนะคะ แล้วก็เหลือตรงกลางเอาไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ครีมอายแชโดว์เพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากให้มัน มีฝุ่นอยู่ก่อนเนาะ สร้างกระบอกตา soft ๆก่อนละกัน ใช้พี่คนนี้ค่ะ คนนี้ชื่อ Salted Caramel เป็นน้ำตาลกลางนะคะ เป็นสีเชื่อมต่อเหมือนเดิม เป็น transition color เหมือนเดิม เพราะว่านี่เป็น วิธีการในการแต่งหน้าของเรา ก็จะเป็นสีแบบ อู้ Happening มาก copper จริงๆอะ อย่างนี้เลย นะคะ แล้วมันเป็น cream to powder ด้วยนะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะแบบแห้งๆไปเลยอะถูแล้วก็ไม่ได้ติดขึ้นมาเยอะมาก ก็จะมีขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าหลุดติดมือมาเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่อนข้างโอเค เดี๋ยวก่อน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเอาคนนี้ไว้ top ตอนหลังดีกว่า ขอสร้างเบ้าตาให้จบไปก่อนจะได้เสร็จเนาะ ใช้สี Hazelnut นะคะ สีเดิมเลยนะคะ แต่จะเปลี่ยนแปลงนิดนึง เพราะว่าจะเอาสีเดียวกันเนี่ยแหละมาลงตรงหัวตา ช่วงนี้กลายเป็นคนแต่งตา Halo Effect บ่อยมาก คือเข้มเข้มแล้วก็ตรงกลางแบบ เป็นสีแบบพ็อปขึ้นมา ไม่รู้ทำไม แต่ชอบเอฟเฟกต์ของมัน รู้สึกว่าตัวเองแบบหน้าแน่นทุกครั้งที่ทำแบบนี้ โอเค แล้วจะกลับมาเกลี่ยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหางตาเราจะขอเพิ่มสีน้ำตาลเข้มที่เป็นเนื้อด้านเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ สีนี้นะคะ Triple Fudge จะผสมกับ Semi Sweet 2 อันนี้ เข้าด้วยกัน แล้วก็ใส่เข้าไปตรงกระบอกตาตรงนี้นิดนึงเพื่อให้มันเข้มที่สุด เล็กๆตรงนี้นะคะ ตรงหางตา ก็จะมาใช้ Copper นะคะ ที่เป็นครีม Eye Shadow นะคะ เดี๋ยวจะจริงๆแล้วคิดว่าใช้นิ้วมือก็น่าจะได้ แต่ต้องแบบเล็กๆ แล้วก็อยากให้มันโฟกัสอยู่ตรงกึ่งกลางแบบนี้ก็เลยจะต้อง ใช้นิ้วก้อย อ่ะ เดี๋ยวจะปัด ไอ้ที่เบคเอาไว้ใต้ตาทิ้งนะคะ จากนั้น งานเลียนแบบด้านบนก็มาอีกเช่นเดิม ใช้สีเข้มอันนี้นะคะ กับโคนขนตาล่าง KYLINER นะคะ ก็มีสี Dark Bronze มา 2 อย่างในรูปแบบของเจล แล้วก็รูปแบบของดินสอนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นสีที่แบบเป็นน้ำตาลเข้ม แต่ว่ามี shimmer อยู่ อันนี้คือสีแบบถ้ามาในรูปแบบดินสอนะคะ แล้วถ้ามาในรูปแบบนี้ของนาง คือจริงๆแล้วเราว่าอันเนี้ยมันจะเป็นครีม base ที่เอาไว้แต่งตาได้สวยมากเลยนะ ส่วนตัวจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบใช้อายไลเนอร์ที่มี glitter หรือ shimmer อะไรเท่าไหร่ค่ะ อยากได้สีดำเข้มน้ำตาลเข้มนะคะ เมื่อกี้เราก็ลองเขียนดูแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้ ก็จะยังมี shimmer อยู่ มันก็เลยทำให้แลดูเหมือนว่าเส้นโคนขนตาไม่ค่อยชัด เราใช้ดินสอกับโคนขนตาล่าง แล้วก็ใช้เจลกับแปรงกับโคนขนตาบนนะคะ เดี๋ยวก็เลยจะต้องขอย้ำอายไลเนอร์ให้มันชัดขึ้นด้วยอายไลเนอร์ liquid liner ธรรมดาสีดำของเรา เห็นไหมพอมันมีสีดำขึ้นมาแล้วมันดูแบบขนตาเยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดัดขนตาแล้วก็ติดขนตานะคะ วันนี้ก็ใช้ Lushlash เบอร์ 4 นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน ใหญ่ก็จริง แต่ว่าดูธรรมชาติพอที่จะทำให้ลุคตามันดูหวานอะดูไม่ได้เป็นแบบขนตาเบอร์ใหญ่แล้วแบบตกใจน่ากลัวนะคะ พอตาแน่นขนาดนี้แล้วยังไม่มีคิ้วนี่มันดูตลกดีนะ ขนตาล่างใช้ Heroine Make นะคะ มาสคาร่าญี่ปุ่น มาสคาร่าเจ้าหญิงนะคะ เขียนคิ้วกัน เขียนคิ้ววันนี้นะคะใช้ Anastasia Beverly Hills Brow Definer นะคะ ก็จะเป็นดินสอ หัวตัด ธรรมดาหน้าตาอย่างนี้นะคะ สี Medium Brown ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ Benefit Gimme Brow นะคะ เซตให้ทุกอย่างมันอยู่กับที่แล้วก็ขนคิ้วมัน เรียงตัวสวยขึ้น ก็เติมให้แลดูเหมือนว่ามีคิ้วเยอะนิดนึง เพราะว่ามันมีไฟเบอร์อยู่มันก็จะจับเส้นขนคิ้วเราได้ค่อนข้างดี อยากให้คิ้วมันดู soft แล้วก็มีมิติมากกว่านี้นิดนึง เพราะว่าตอนนี้สีผมที่ทำมาใหม่อะค่ะมันค่อนข้างจะอ่อนลงนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะใช้ 3D Brow Tones เพิ่มเข้าไปหน่อยนึง แต่อันนี้เป็นขั้นตอน extra step ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ถ้าเกิดใครสีผมเป็นสีผมที่เข้มกว่านี้หรืออะไรเงี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นก็ไปลองดูกันละกันนะคะ แต่อันนี้เราอยากได้มิติของขนคิ้วที่มันดูมีมากกว่าสีเดียวนิดนึงก็เลยใส่เพิ่มเข้าไป ช่างเป็นชนีที่แสนจะเยอะอย่างจริงเลยเนาะโอเค บรอนซ์กันด้วย Hoola นะคะ นี่ผมมาใช้ Chickathon Palette นะคะ ที่จะมีการรวมตัวกันของหลายอย่างมาก ใช้ Hoola ในการบรอนซ์นิดนึง พอลุคมันเป็นลุคสีบรอนซ์แล้วอ่ะ การมี bronzer ให้หน้ามันดูอุ่นขึ้นนิดนึง แล้วก็ไม่ซีดจนเกินไป มันก็น่าจะเข้ากันมากกว่า นี่ก็ใช้แปรง Hoola ของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ สามารถกระจายผลิตภัณฑ์ได้ค่อนข้างดี มันเป็นแปรงที่ค่อนข้างอ่อน แล้วก็ ขนยาวหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้กับพวก bronzer หรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีแปรงอันนี้ก็เวลาจะใช้แปรงกับ bronzer เนี่ยก็ให้เลือกแปรงที่ขนาดใหญ่หน่อย แล้วก็ขนยาวนิดนึง เพราะว่ามันจะสามารถเกลี่ยพวก bronzer ได้ ดูเป็นธรรมชาติกว่าแปรงที่เป็นแบบสั้นๆ แล้วก็แน่นๆนะคะ ปัดแก้มจริงๆแล้วจะใช้ Dallas จะเป็นแบบชมพูนูดนูดนิดนึงอะค่ะ จะไม่ได้ออกสีแบบสีส้มสีชมพูเหมือนอันข้างๆที่มีกันอยู่นะคะ ไฮไลท์สักหน่อยหนึ่งก่อนดีไหม ไฮไลท์สักหน่อยหนึ่งก่อนก็แล้วกัน Becca Champagne Pop Champagne Pop Champagne Pop นั่น Paddle Pop สีปาก สีใหม่ นั่นคือ Leo นะคะ ก็เป็น Liquid Lipstick พร้อมกับ Lip Liner ถ้าใคร อยากจะไปทางสายนูดก็ไม่ผิด แต่วันนี้ไหน ๆ จะลอง Birthday Edition แล้วก็ไป ให้สุดค่ะ อันนี้เราได้ทา Lip มันเอาไว้ตั้งแต่ก่อนแต่งหน้าเมื่อกี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ปากก็ชุ่มชื้นดีแล้ว อันนี้เป็น trick สำหรับใครที่ชอบทา Liquid Lipstick นะคะ เพราะว่าลิปสติกมันจะ ทาง่ายขึ้น แต่ว่าไม่ลื่นจนเกินไป สวยปะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือลุคที่เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เพื่อ finish ทุกอย่างโมเมฉีด M.A.C Fix Plus ลงไปนะคะ มันมีกลีเซอรินค่ะ ที่จะทำให้แบบ ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนเชื่อมกัน แล้วก็ติดกันได้ดีมากขึ้น รวมถึงทำให้ makeup ติดทนนานขึ้นอีกนิดนึงด้วยนะคะ ก็วันนี้ได้ลองทุกอย่างของ Kylie Birthday Edition ไปแล้วนะคะ บนใบหน้า แล้วก็เอาไปบวกกับข้าวของอื่นๆที่เป็นstaple เป็นของที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ได้ลุคที่เป็นบรอนซ์แล้วก็สีปากเข้มๆแบบนี้ ซึ่งก็เชื่อว่าคุณผู้ชมโมเมพาเพลินทำตามได้แน่นอนนะคะ หวังว่าคงจะถูกใจกันคราวหน้าเราจะมาลองอะไรบนใบหน้าของเราอีกบ้าง ก็ต้องติดตามชมกันก็แล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ